โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะเป็นวันที่3ของอาทิตย์นี้นะคะคราวที่แล้วนะคะเด็กๆเป็นไงคะการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะคะแม่วันได้พูดออกไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง การทำความสะอาดอย่างถูกวิธีนะคะ ขั้นตอนนั้นแรกเลยนะคะคือการอาบน้ำ เด็กๆเวลาเด็กๆอาบน้ำเด็กๆต้องใช้อะไรคะ อาบน้ำเด็กๆก็ต้องใช้แชมพูหรือว่าสบู่ถูตัวนะคะชำระร่างกายเนี่ยให้ทำไมคะให้สะอาดไม่ใช่เด็กๆเป็นไงตักน้ำราดโคมโคมราดเสร็จแล้วก็เสร็จไม่ถูตัวเป็นไงร่างกายเราสะอาดไหมไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ครีมอาบน้ำหรือว่าสบู่นะมาชำระร่างกายให้สะอาดนะคะ ต่อไป นะคะเด็กๆอาบน้ำก็จะมีการแปรงฟันนะคะการล้างหน้าแปรงฟันนะคะก่อนที่เด็กๆจะแปรงฟันนะเด็กๆต้องเลือกแปรงสีฟันที่ทำไมคะ ที่ขนอ่อนนุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะเพราะว่าถ้าแปรงสีฟันเราเนี่ยขนแข็งจะทำให้เวลาเราแปรงฟันแล้วทำไมคะเจ็บฟันเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งของที่ทำไมคะ ที่อ่อนนุ่มนะคะ การแปรงฟันก็ต้องแปรงให้ถูกวิธีนะคะเราก็ต้องเอายาสีฟันเนี่ยบีบใส่นะคะแล้วเวลาแปรงเป็นไงคะ แปรงค่อยๆแปรงลงแปรงลงฟัน บนแปรงลงมาพอฟันล่างเราก็ค่อยๆทำไมคะ ปัดขึ้นปัดขึ้นอันนี้นะคะแล้วตอนหลังเราก็ทำไมคะใช้ถูตามซอกฟันนะถูให้สะอาดนะคะแล้วก็ทำไมคะ บ้วนปากนะใช้น้ำเนี่ยบ้วนปากล้างยาสีฟันล้างให้สะอาดนะคะอันนี้คือการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ต่อไปนะแปรงฟันเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องทำไม ล้างมือวิธีการล้างมือให้สะอาดนะคะเด็กๆก็ต้องค่อยๆทำไมคะ เวลาล้างมือไม่ใช่เด็กๆเปิดน้ำก๊อกไปปุ๊บเอาแก้วน้ำเนี่ยมาทำไม เทตักราดโค้มๆเลยได้ไหมไม่ได้ต้องค่อยๆทำไมคะเทลงไปพอเทเสร็จแล้วทำไมค่อยๆถูมือให้สะอาดนะถูตามซอกมือล้างตามซอกมือให้สะอาดล้างให้สะอาด นะคะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็ทำไม เราก็ทำไมเอาผ้ามาทำไมเช็ดมือให้สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆชำระล้างร่างกายล้างมือหรืออะไรเนี่ยก็ต้องเอาผ้ามาทำไมคะมาเช็ดให้สะอาดมาถูให้สะอาดนะคะเอาละเดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะ <coughs> ทำนะคะมาสนุกกับการร้องเพลงกันดีกว่านะคะ ตื่นเช้าเราแปรงฟันแปรงทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟันค่ะนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Dear students, today we will going to learn English. But before that, we need to sing a song. Okay, this song, I think you've learned it from K2. So we will going to try it. This time it's about how do we wash the face. Ready? 1, 2, go. This is the way I wash my face, wash my face, wash my face. This is the way I wash my face all day long. How do we wash our face? We take the water and then we clean our face. Okay, before that, we were going to have our vocabulary. Last time we've learned about the opposite. Today, Teacher Bang will going to continue. The first one, hot, cold. The soup is hot. An ice cream is cold. The opposite of hot is cold. One more time, hot, cold. The next opposite, we have, oh, look at the picture. Strong, weak. This boy is strong. He has big muscles. And this boy is weak. He looks very sick. Strong, weak. Strong, weak. Now we will go to the next opposite. Big, small. This is a big elephant. And this is a small elephant. Big elephant, small elephant. Big, Small. Okay, now we will going to proceed with our homework. The first homework that I will going to tackle is the activity book. We will going to work on page number 2. Here it says, slash the picture that are equal or the same. 3, 1, 2, no, no, no. 1 and 2 fish, 1, 2. Slash and slash. 1, 2, 3 cats, 1, 2, 3 cats, slash, slash. What about the rats? 1, 2, and 1? No, no, no. They are not equal. Write the name and your class, K3. Don't forget to submit and work that properly. Submit next week. Okay, now we were going to talk about the worksheet. This one is very simple. All you need to do is to complete the word. Make the bed. Take a shower. Get dressed. Have a meal. Then color the picture afterwards. Do not forget, write your name and the class. That's all for today. Do not forget to like and then ring the bell to subscribe. That's all for today. Bye-bye.